โคตรมีประโยชน์เลย แม่งโคตรมีประโยชน์เลย ไอ้เหี้ยกว่าจะไล่ได้สัตว์ ไล่แล้วไล่แล้ว กูหาโนบูอยู่ ไอ้เหี้ยกูหาโนบูไม่เจอ ไอ้เชี่ยที่ไหนว่า โนบูดิเหี้ยโนบูไม่มีจริงไอ้เหี้ย ไอ้สัส แย่ดิมันไม่มีสติเลยไอ้เหี้ย ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย คอมกากไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันบล็อกเกมกู ไอ้เหี้ยมันบล็อกเกม โอเค ใช่ เหี้ยโนบู โคตรโน แต่ กูว่า กูเล่นไม่ได้ตอนนี้ กูโดนบล็อก คอมกูบล็อกเกมกูไอ้เหี้ยกูโดนเกลียร์ไอ้เหี้ย ไม่ก่อนจะเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยมันบล็อกกูไม่ให้เข้าเกมไอ้เหี้ย โคตรเกลียดเลย โคตรเกลียด กูก็เขียนอะไรอยู่ว่านั่งคุยกัน มึงว่าไม่เห็นแล้วเลย ว่า โอเค เดี๋ยวกูเปิด Discord แป๊บ เดี๋ยวกูใส่ดิใส่บนดิสเลย ไอ้เหี้ยดิกูไอ้เหี้ย กล้องเปิดดูอยู่ โคตรสแมัชเลยไอ้สัตว์ โคตรสแมัชเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยว เขามาฝั่งนี้ก่อน หน้าแม่งโคตรสแมัชเลยไอ้เหี้ย หน้าแม่งโคตรสแมัชเลยมึงอะ ก่อนอื่นไอ้เหี้ยไอ้ชี้นี่มันบังกูกูมาฝั่งนี้กว่า เฮ้ย มีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย เราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แถวนี้ ซึ่งแน่ๆคือกูเองเนี่ยเปิดหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เธอกูเนี่ย เหี้ยว่าเหี้ยว่าไม่ครับเหี้ยเริ่มปวดกูเลยเกมโกรธกูเลย เกม ไม่ครับ เชี่ยว่าเฮ้ย หน้าต่อไปอีกไหลที่พาย เฮ้ยจะอะไรจะวัดสเกลพลังไม่ใช่หรอที่พาย จากวัด สเกลพลังปุ๊บไอ้เหี้ย น่าจัดเลยเหี้ย ไมเคิลเหี้ยไมเคิลน่าจัด แต่ระดับตุ๊บแต่มันไม่มีขึ้นในศาสตร์ เอ้ยเขียนเปลี่ยนชื่อคลิปว่า พูดเรื่องจังไรเหี้ย แต่ดึงเขาเขียนอยู่ ตอนนี้ยัง ไม่ใช่ก๊อปไอ้เหี้ยมันอันนี้ ไม่ใช่ก๊อปอะแต่อันนี้ คือลอกเลียนแบบมาเลยไม่ได้ก๊อปเลยอะ เตรียมเชี่ยอะไรต่อดี เดี๋ยวกูแป๊บนึงกูไปเอาเพื่อนมาเอามานั่งเล่นด้วยกัน แต่แน่มันไม่โผล่ Discord กูหรอกไอ้เหี้ย มันรำคาญ ไอ้เชี่ยนี่รำคาญ ใช่ เพราะนั้นโปกูไอ้เหี้ย อ้าวเดี๋ยวนะเรียกเพื่อนกูมาเพื่อนกูมาหนึ่งคน พูดจังไร เหี้ย เขียนกลับ อ๋อไอ้สัส แบบ เหี้ยโคตร โคตรน่าจ๋าไอ้เหี้ย ไม่ใช่กูเอามาใส่ในเหี้ยไม่ได้เพราะอะไรเด้อไอ้เหี้ยเก็บตังค์กู เก็บเคยดูว่าเก็บตังค์เท่าไหร่วะ เก็บตังค์กูเท่าไหร่วะดูแบบ ตังค์เลย แป๊บหนึ่ง โอเค ละละ เมื่อกี้เพิ่งเอาออกไปแล้วก็กลับแล้ว <laughs> กูสร้างมาอีกเลย จริงแน่ เอามาส่งในนี้เลยส่งมาในช่อง ส่งทางนี้ได้เลยเพราะกูไม่ว่าหรอกไอ้สัตว์กูไม่มีใครอยู่ เกณฑ์ก็ไม่ว่าเพราะไม่มีใครดู ได้ เกณฑ์กูไม่ว่าเพราะไงกูไม่มีใครดู นั่นแหละ50 sub ไอ้เหี้ยกูต้องการ50 sub ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยกูนั่งเกมกูจะมานั่งเล่นเกม กูจะมานั่งเล่นเกม ไอ้เหี้ยไม่เสียงสะท้อนทะเลาะกับไอ้เหี้ยเสียงสะท้อนไอ้เหี้ย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว50 sub แล้วไอ้สารเลยไลน์หน้ากูมันเล่นเกมด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเปิดไม่เปิดในคอมแม่งไอ้เหี้ยกูเล่นกูไม่ใช่ กู ไอ้เหี้ยจิตติกสิทธิ์ที่มึงเพิ่งโดนมาไอ้เหี้ยกูเพิ่งโดนมาสดๆร้อนๆเลยไอ้เหี้ยอะไร ไอ้ เหี้ย ผมจะจ้า ผมจะไม่ได้เว้ย กูนั่งเปิดคุยกันนี้คอร์ด ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่น่าถามกูเสียบแบตอยู่เนี่ย กูนั่งเสียบแบตอยู่38 39วะไหนเหี้ย ว่า มังกรเสือคืออะไรกูไม่รู้ นั่นก็คืออะไร มึงรู้ใช่ไหมเนี่ยว่ากูใส่หูฟังอยู่ซึ่งถ้ากูถอดหัว กูก็ไม่ดีหรอกไอ้เหี้ย เชี่ยยุ่งเยอะไอ้เหี้ย กูตัดในกัน แต่สี่ดาว แต่เวลาเปิดหน้าครั้งแรกใน live stream นี้ ซึ่ง ตัวจริงของคนคนนี้นั่นก็คือกูเองไอ้เหี้ย เปิดนั้น ไอ้เหี้ยบักเลย กู ไม่ใช่สลับเลยไอ้เหี้ยกูเปิดกล้องอยู่กูพยายามเปิดกล้อง กูพยายามเปิดกล้องแต่เปิดไม่ได้ ไอ้สัส พยายามเปิดกล้องแต่เปิดไม่ได้ เหี้ย พยายามเปิดกล้องไอ้เหี้ยเว้ย มันไม่ใช่เกิดอะไรนะ หัดผิด เอ้ยหัดผิดอะไรมาบ้างไอ้เหี้ยเว้ย ค้างบ้างไม่ค้างบ้างไอ้เหี้ย จะเป็น โอ้ยชีวะ คอมหรือโน้ตบุ๊กน่ะ เฮ้ยไม่ใช่คอมเว้ยที่มันโน้ตบุ๊กไอ้เหี้ย มันคือโน้ตบุ๊กเว้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่คือมึง เชื่อว่า กูบอกเขียนว่า live stream คุยกันเรื่องสิ่งประเสริฐไอ้เหี้ย ไม่ติดหรอก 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 ไม่ติดหรอกเพราะกูคนไทยเนี่ย มันไม่คอมโว้ยไอ้เหี้ยมันโน้ตบุ๊กโว้ย แต่โอ้นี่ ชอบเลยไอ้เหี้ยแต่ละแก อะไร เฮ้ย บาท เฮ้ยพนันกี่บาทไอ้เหี้ย พนันจะไปบอกไอ้เหี้ยตลกไม่เป็นสตีเลยไอ้เหี้ย โอ้โหเปิดหนังไม่พอไอ้เหี้ยพอปิดปุ๊บไอ้เหี้ยยุงก็มาไอ้ชิบหาย ข่วย ถ้ามึงดูกูมึงหัดพิมพ์อะไรบ้างนะไอ้เหี้ย เฮ้ยถ้ามึง ก็พูดว่าไม่มีเหี้ยหรอกไอ้เหี้ยไอ้สัส กูเรียบร้อยช่องกูแดงเนี่ยพอไลฟ์นี้จบไปอ่ะ พอก่อนก็ได้พอก่อนก็ได้ skip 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 ก็ได้ ไม่ใช่มองไม่เห็นเฮีย ไม่ใช่มองไม่เห็นเฮีย ว่า ไอ้ชิบหาย มันเตาไอ้เหี้ย มันเตาจะได้ไอ้เหี้ย จริงจริงเหี้ย ไม่ใช่มือล่างเนี่ย มึงคิดว่าเป็นอย่างอื่นแต่กูยังไม่คิดเลย อารมณ์กูแดง เนี่ย ที่แน่ๆกูแดงแน่เหี้ยต้องเปิดแบบพอจบไลฟ์อะแดง เหี้ย กูว่าแบบ เราคิดอยู่ว่า เราใช้ IQ 200 IQ ในการเขียน กูวางนี่อยู่ใช้สมอง 4,000 เซลล์กันอยู่ กูไม่เห็นเพราะกูกำลังเขียนอยู่ กูมองไม่เห็นเพราะกูเขียนอยู่ ชื่อมันตูเนี่ย ว้า เชี่ย ว้า เชี่ย ตายแตกไอ้เหี้ย มึงมาของใคร เตะกูออกไปห้องเมื่อกี้อะ เตะกูมาสดๆร้อนๆเลยอะ เออมึงปิดเกมเหี้ยไปเลยเออมึงปิดเกมเหี้ยไปเลย แบบนี้ มึงเปลี่ยนเลยมึงเปลี่ยนคนเปลี่ยนมาแล้วไอ้เหี้ยมึงทำให้ นี่มึงทำอะไรกูบินไปรอบนึงละมึงต้องกลับมา เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมไอ้เหี้ย ซึ่งทำอะไรไม่ได้ ใช่ เองอะ เจ้าทำอะไรอยู่ เจ้าทำอะไร เจ้าทำอะไร ใจพร้อม พร้อมจะมือ ไม่รู้ถ้ามึง แม่ ถ้ามึงแก้กว่านี้พวกกูจะไปได้เลยละยิงคุณยายแกนี่ได้เหี้ย มึงเล่นเกมได้เหี้ยแต่เนี่ยเป็นเกม ไม่สิ่งที่คอยกูเพิ่งดับ Discord กูเพิ่งโดนดับไปเหี้ย ว่า ไม่ต้องห่วงนะกูอันนี้อยู่ เกม แบบเกรดสามอะ เกมแบบเกรดสามอะ ไม่ต้องห่วงนะกูกำลังอันนี้อยู่กำลังหาเกมอยู่ นะฮะ กูเจอเกมอะขอสับกล้อง อ้าว โอ้ฮัลโหล เทสเทส ฮัลโหล เชีย ฮัลโหลเทสเชียแล้ว เชียแล้ว เชียแล้วกู ขอปิดไปรอบหนึ่ง ปิดแล้วโปรดใหม่เฮียได้กู ดับอีกแล้ว ดับบ่อยจังว่าดิกูเนี่ย โยโย่ ฮัลโหลโอเค โอเคก็เชื่อแล้วไอ้สัส โอ้ ขอดับไลฟ์